สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มสาระดีเลสเพนะคะ มาฟังสาระดีๆกับส้มกันค่ะ คลิปนี้นะคะมีคำถามในคอมเมนต์แล้วก็มีคำถามนะคะ ทั้งช่องทางในเพจ Facebook ของส้มสาระดีด้วยค่ะว่า ใบอนุญาตขับขี่หรือใบขับขี่ของเรานั่นแหละที่หมดอายุไปนานมากๆแล้ว เด็ดสุดคือหมดอายุไป 10 ปีแล้วค่ะทุกคน หมดอายุไป 10 ปี สามารถต่อใบขับขี่ได้หรือไม่ หรือว่าจะต้องไปทำใหม่ กรณีนี้นะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูค่ะว่าเมื่อใบขับขี่ที่หมดอายุมานานมากๆแล้วนะคะส้มจะพาไปดูค่ะว่ามันสามารถที่จะต่ออายุได้นะคะ แต่เราจะเลือกตัวเลือกนะคะ แบบไหนจองคิวอย่างไรนะคะ แล้วก็จะต้องอบรมในหัวข้อไหน รวมถึงหลังจากการที่เราจองคิวแล้วอบรมแล้วไปที่สำนักงานขนส่งนั้นนะคะ จะต้องไปทำอะไรบ้างไปดูในคลิปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ส้มจะขอแนะนำเบื้องต้นให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ ว่าใบขับขี่เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบก็คือ ใบขับขี่ที่เป็นแบบชั่วคราว ชั่วคราวนั้นก็หมายถึงว่าเราทำใบขับขี่นะคะ ครั้งแรกเราไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนเลย แล้วเราได้ใบขับขี่ใบนั้นมาเนี่ยครั้งแรกที่เราทำเราจะเรียกใบนั้นว่าเป็นใบขับขี่ชั่วคราว แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือกรณีที่เป็นใบอนุญาตส่วนบุคคลค่ะ ส่วนบุคคลก็คือเราเคยทำแล้ว 1 ครั้ง ครั้งถัดไปที่เราไปต่อคือการต่อใบขับขี่ครั้งที่ 2 หรือครั้งถัดๆไปเราจะได้เป็นแบบส่วนบุคคล แล้วก็จะมีอายุ 5 ปี คราวนี้ชั่วคราวที่มีอายุ 2 ปีเนี่ย คือส้มจะบอกว่าถ้าคุณนะคะปล่อยให้ใบอนุญาตขับรถชั่วคราวเนี่ยคือหมดอายุเกิน 3 ปีนะคะ หมดอายุเกิน 3 ปีเนี่ยตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปค่ะ 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี ยาวไปถึง 10 กว่าปี ถ้าบัตรชั่วคราวหมดอายุเกิน 3 ปีเป็นต้นไปนะคะ เราจะต้องไปอบรมนะคะที่สำนักงานขนส่ง คือจองคิวแล้วไปนั่งอบรม 5 ชั่วโมงค่ะ อบรมแบบที่ว่าเขาเปิดวิดีโอให้เรานะคะ แล้วเราก็ไปนั่งฟังวิดีโอ 5 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะไปทำการสอบข้อเขียนค่ะ สอบข้อเขียนหรือสอบภาคทฤษฎีนั่นเอง ก็จะผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องสอบขับรถใหม่ค่ะ สอบขับรถใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งในการจองคิวนะ เราไม่ต้องจองคิวแบบทำใบขับขี่ใหม่นะคะ เราจะต้องจองคิวแบบเป็นการต่อใบอนุญาตขับรถค่ะ ต่อใบอนุญาตขับรถแบบ 2 ปีค่ะ ไปเป็น 5 ปีถึงแม้ว่าจะหมดนานแล้วนะคะ หมดอายุนานเป็น 5 ปี 7 ปี 10 ปีนะคะ คือเราก็จะต้องจองคิวแบบการต่อใบอนุญาตขับรถค่ะ ซึ่งมันจะมีหัวข้อนะคะในแอปพลิเคชัน DLT Smart Q เดี๋ยวส้มจะพาไปดูค่ะ ซึ่งแบบส่วนบุคคลนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขานะคะ บัตรใบอนุญาตของเราหมดอายุนานเข้านะคะ มากกว่า 3 ปีค่ะ มากกว่า 3 ปี ตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป 4 ปี 5 ปี 7 ปี ยาวไปถึง 10 กว่าปีนะคะ เราก็จะต้องจองคิวเข้าไปต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลค่ะ ไม่ใช่จองคิวเข้าไปทำใหม่นะคะ หลายคนเข้าใจผิดค่ะว่า ใบอนุญาตขับรถที่หมดอายุเป็น 10 ปีแล้วจะต้องทำใหม่ คำว่าทำใหม่ในที่นี้นะคะ ก็คือมีการคล้ายๆการสอบเหมือนกับทำใหม่นั่นแหละ แต่จริงๆแล้วก็คือการไปต่ออายุใบอนุญาตค่ะ เพราะว่าทางสำนักงานขนส่งนะคะ ในระบบเขาจะมีข้อมูลของเรานะคะ ว่าเราเคยทำใบอนุญาตมาก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงคุณจะหมดอายุ นานมากแล้ว เราก็จะต้องจองคิวในประเภทงานต่ออายุใบอนุญาตค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะคะ หมดอายุเกิน 3 ปีนะคะ เราก็จองคิวเข้าไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปสอบข้อเขียนหรือว่าสอบภาคทฤษฎีนั่นเองใหม่ แล้วก็ต้องสอบขับรถใหม่ด้วย ก็จริงๆก็การสอบคล้ายๆกับคนที่ทำใบขับขี่ใหม่นั่นแหละค่ะ แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ คือถึงแม้ว่าใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะ ของเราจะหมดอายุไปนานแล้ว 5 ปี 10 ปีนะคะ เราก็ยังสามารถอบรม e-learning ออนไลน์ได้ค่ะ อบรม e-learning ออนไลน์ซึ่งเราจะใช้เวลาในการอบรม 2 ชั่วโมงค่ะ เราสามารถนั่งอบรมที่บ้านเราได้ ไม่ต้องไปอบรมที่สำนักงานขนส่งนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกนะคะ ในการใช้คอมพิวเตอร์ ในการใช้โทรศัพท์มือถือในการอบรมออนไลน์ อาจจะแบบไม่สันทัดในการใช้คอม ไม่สันทัดในการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ก็ยังสามารถจองคิวแบบที่เลือกอบรมในสำนักงานขนส่งได้ค่ะ ก็คือเขามี choice ให้เราเลือกได้เลยค่ะว่า เราจะไปอบรมที่ขนส่งไหม2 ชั่วโมง หรือว่าเราอยากอบรมเองที่บ้าน ผ่านมือถือผ่านคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อแตกต่างค่ะ ระหว่างใบอนุญาตขับรถชั่วคราว เพราะว่าชั่วคราวจะไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้ค่ะ แต่ใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะ สามารถอบรมออนไลน์ได้ ข้อแตกต่างคือตรงนี้ค่ะ และการที่จะไปสอบข้อเขียนคือต้องสอบข้อเขียนเหมือนกัน แล้วก็สอบขับรถเหมือนกันค่ะ ก็คือเมื่อเราปล่อยให้ใบอนุญาตขับรถของเรานะคะ หมดอายุตั้งแต่ 3 ปีเป็นต้นไป เราก็จะต้องสอบภาคทฤษฎีคือสอบข้อเขียนใหม่ แล้วก็สอบขับรถใหม่ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ส้มจะพาไปดูวิธีการจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue กรณีที่บอกว่าใบขับขี่หมดอายุมานานมากๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมีแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานผ่านเว็บไซต์คอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าจะใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน แบบใดก็ได้ที่ท่านสะดวก แต่ต้องมีระบบ DLT Smart Queue เพื่อใช้ในการจองคิวก่อนนะคะ ซึ่งส้มมีสอนเอาไว้แล้ว สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยเกี่ยวกับใช้ แอปพลิเคชันตัวนี้นะ จะไม่ได้สอนรายละเอียดในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะ เอาละพอเราโหลดแอปอะไรมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าสู่แอปพลิเคชันค่ะ ท่านใดไม่เคยใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ ให้เข้าไปที่ลงทะเบียนก่อนกรอกข้อมูลของเราให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นระบบจะเด้งกลับมาสู่หน้าแรกแบบนี้ให้เรานะคะ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ใส่ password หรือรหัสผ่านแล้วกดเข้าสู่ระบบค่ะ กดเข้าสู่ระบบนะคะ ไม่ต้องกดลงทะเบียนซ้ำหลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกสำนักงานขนส่งเขตที่เราต้องการจะเข้าไปต่ออายุใบขับขี่ค่ะ พอเข้ามานะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่ารถของเราเป็นประเภทใด แล้วก็คลิกเลือกเลยค่ะ รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ถ้าท่านใดเป็นแบบชั่วคราวที่ในมือถือไว้แล้วเป็นอายุ 2 ปีนะคะ ชั่วคราวเนี่ยที่หมดอายุมามากๆแล้วเกิน 3 ปีนะคะ ให้ท่านเลือกตรงนี้เลยค่ะ การขอเปลี่ยนชนิดใบอนุญาตขับรถจาก 2 ปีเป็น 5 ปีที่สิ้นอายุเกิน 1 ปีค่ะ แล้วเราคลิกเข้าไปนะคะ เลือกวันเวลาที่เราต้องการไปขนส่งนะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียดให้ครบ แล้วก็เซฟเอา QR code นะคะ หรือ capture ไว้นะคะ ออกมาเตรียมไว้เวลาที่เราไปสำนักงานขนส่งค่ะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ ท่านใดที่ถือใบขับขี่แบบส่วนบุคคลนะคะ แล้วหมดอายุเยอะๆ หมดอายุเกิน 3 ปีนะคะ ให้เรานะคะเลือกได้ 2 แบบก็คือจะเลือกเป็นอบรมในสำนักงานก็คือไปนั่งอบรมที่สำนักงานขนส่ง หรือจะอบรมเองนะคะ ผ่านมือถือผ่านเว็บไซต์นะคะ DLT e-learning ก็ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือแล้วแต่เราสะดวกเลยว่าเราสะดวกแบบใดเราก็คลิกเลือกจองคิวหัวข้อนั้นไปนะคะ แล้วก็จองคิววันเวลาให้เรียบร้อยเพื่อให้ได้รับ QR code ออกมาค่ะ ดังนั้นนะคะ กรณีถัดไปเนี่ยส้มจะพูดถึงวิธีการอบรมใบขับขี่แบบส่วนบุคคลที่หมดอายุมากๆ หมดอายุเกิน 3 ปีไปแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าแบบชั่วคราวจะอบรมออนไลน์ไม่ได้เนาะ ก็เลยจะไม่ได้สอนตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอบรมนะคะ แบบส่วนบุคคลที่หมดอายุเยอะๆแล้วเนี่ย เราจะเลือกหัวข้อไหน เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์การอบรมของขนส่งค่ะ ชื่อว่า DLT e-learning ค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ตรงนี้นะจะเป็นคนละอย่างกันกับการจองคิวนะคะ จะเป็นคนละส่วนงานกัน พอเราเข้าไปหน้าอบรมนะคะ เราก็ลงทะเบียนอบรมให้เรียบร้อย ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ แล้วก็กดเพิ่มหลักสูตร ซึ่งการอบรมส้มมีสอนไว้แล้วนะคะ ในคลิปอื่นสามารถไปตามดูย้อนหลังได้เช่นกัน ไม่ได้พูดในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คลิปยาวเกินไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หัวข้อที่เราต้องเลือกอบรมก็คือใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลขาดต่อเกิน 1 ปีค่ะ ซึ่งเราจะใช้เวลาอบรมออนไลน์ 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน
ส้มก็ขอสรุปอย่างนี้ค่ะว่าใบอนุญาตขับรถที่หมดอายุนะคะ เกิน 3 ปี หรือแม้กระทั่งของคนที่หมดอายุเป็น 10 ปีแล้ว ก็สามารถต่ออายุได้ค่ะ ไม่ต้องจองคิวไปแบบทำใหม่นะคะ เราสามารถจองคิวแบบไปต่ออายุที่สำนักงานขนส่งได้เลยค่ะ ข้อดีคือถ้าท่านใดถือใบขับขี่แบบส่วนบุคคล 5 ปี สามารถอบรมออนไลน์ได้ แต่ถ้าท่านใดถือแบบชั่วคราวเนี่ยจะไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้ ต้องไปเสียเวลาอบรมที่ขนส่ง 5 ชั่วโมงค่ะ ข้อแตกต่างอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนการสอบข้อเขียนนะคะ หรือสอบภาคทฤษฎีรวมถึงสอบขับรถนั้น ต้องสอบใหม่ทั้ง 2 ใบอนุญาตค่ะ
เพื่อนๆ สามารถเข้ามาพูดคุยต่อกับส้มนะคะ ผ่านทางไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดติดตามแบบทางในคลิปนี้เลยนะคะ กด Follow หรือติดตามแล้วนะคะ ก็ทักส้มเข้ามาผ่านช่องทางไลน์บูมได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับท่านใดที่ใบขับขี่หมดอายุมานานมากๆแล้วนะคะ สามารถดูคลิปนี้ไปเป็นแนวทางได้เลยค่ะ ขอบคุณที่อยู่กันมาจนจบคลิปนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ค่ะ